ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ยังครับพี่
ยังเหรอ
ตื่นเต้นด้วยรีบเพิ่งเริ่มพี่เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มแล้วโอเคอ่าสวัสดีครับผมหนึ่งชัยยศชัยยศบุรณะนะครับถ้าเป็นฉายาสมัยก่อนเนี่ยคนอื่นเขาเรียกหนึ่งราชาแม็กนะครับแต่วันนี้เขาจะเรียกผมว่าพี่หนึ่ง P1 ครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนจากราชาแม็กมาเป็น P1
สมัยก่อนน่ะตั้งแต่เราเริ่มทำงานมาคือร้านเป็นกงสีเนาะร้านชื่อราชาแม็กคราวนี้เวลาเราไปแข่งรถมันมีหลายหนึ่งเขาก็จะเรียกหนึ่งราชาแม็กเพื่อให้มีนามสกุลว่าเป็นหนึ่งไหนหรือตอนที่เราอยู่กองถ่ายเขาจะเรียกหนึ่งราชาแม็กเพราะว่าบางทีมีหนึ่ง location หนึ่ง stunt หลายหนึ่งเหลือเกินก็ก็ต้องมีนามสกุลหนึ่งราชาแม็กเกิดขึ้นมา
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น P1 เพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราเราออกมาจากร้านจากกงสีแล้วเรามาเปิดร้านเองก็เลยชื่อว่า P1 Auto Service ก็คือพี่หนึ่ง Auto Service นั่นแหละเขาก็เลยเรียกหนึ่งพี่หนึ่งคราวนี้เมื่อก่อนเราก็จะทำแค่ขายแม็กขายยางทำช่วงล่างเล็กน้อยพอตัวพี่เองเติบโตมาเราผู้ชายเนาะเราจะชอบแต่งรถ อ่าเราจะชอบซิ่งรถอ่าพอเราซิ่งรถเนี่ยเราก็อยากจะทำรถเองอ่าก็ก็เริ่มทำรถเองช่างในอู่เราก็เริ่มมาศึกษากันเองทำไปทำมาเราก็เริ่มทำเครื่องนั่นคือจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วคือไม่ได้ทำเครื่องแต่แรก
แล้ว วันที่ตัดสินใจแบบโอเคออกจากกงสีแล้วเหตุผลคือ
เอาในเรื่องจริงคือคนเรามันต้องเติบโตแล้วก็ในกงสีอ่ะเรามันก็มีพี่น้องหลายคนเนาะแล้วเราก็อยากจะออกมาเติบโตด้วยการทำเครื่องทำสิ่งที่เราอยากรักอ่ะเรารักที่จะทำเครื่องแต่ในองค์กรเราไม่ได้ happy กับการทำเครื่องไม่ได้ happy กับการแข่งรถคนสมัยก่อนคนสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะอย่าลืมนะยุคนั้นเราเราเกิดมาเรายังไม่มีสมาร์ทโฟนโทรศัพท์เรายังเป็น พี ซี ที อะไรสักอย่างเป็นเป็น Packlink เรียกติดติดติดคนรุ่นเก่าเขาไม่ได้มองภาพแบบนี้เขามองว่าสิ้นเปลืองเสียเวลาการแข่งรถคือสำหรับลูกเศรษฐีที่เอามาแข่งรถกัน มันมันมันไม่ใช่อะตอนนี้ผมเลิกแข่งรถละถ้าถามว่าเลิกเลิกเลยไหมไม่ได้เลิกร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าเกิดมีงานเล็กๆเราก็เราก็จะไปไปช่วยแจมเราไปแจมแหละ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่จะมีการแข่งขันเราก็จะติดการถ่ายหนังซึ่งเราก็ทิ้งการถ่ายหนังไม่ได้เราทิ้งการเป็น stunt ของเราไม่ได้เพราะฉะนั้นมันมันชนกันตลอดเราก็เลยไม่มีเวลาไปแข่งหรือบางทีมีเวลานะกลายเป็นว่าเราต้องไป qualify เช้าแล้วเรากลับมาไปถ่ายหนัง แล้วเรากลับไปแข่งคือเราไม่มีเวลาซ้อมทำอย่างเงี้ยต่อๆไปอ่ะผมมีความรู้สึกว่าผมไม่สนุก ผมก็เลยเลิกดีกว่า
มีอาชีพอะไรบ้างที่เรียกว่าอาชีพ
ณวันนี้คือหนึ่งเราทำอู่ไม่ต้องไม่ต้องชี้แจงเยอะว่าเราทำอู่ทำอะไรบ้างเราก็ทำทั้งรถแข่งและรถบ้านสองเลยหลักๆเลยคือเราทำ stunt เราทำเกี่ยวกับการถ่ายหนังอยู่เบื้องหลัง action ต่างๆแล้วก็การสร้างรถที่จะเอามาทำการถ่ายหนัง
มีแค่สองงานเลยเหรอพี่
ใช่มีแค่สองอย่างนี้ที่เป็นหลักๆ
แล้วพี่เริ่มเข้าไปในอุตสาหกรรมการถ่ายหนังได้ยังไง
สิบแปด ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นกล้องยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่เลยอ่ามีคนในกองถ่ายเข้ามาเหมือนอย่างเงี้ยเข้ามาเห็นรถแข่งในอู่เขาก็จะถามว่าเอ้ยเนี่ยรถแข่งเนี่ยเช่าได้ไหมอ่าจะมีหนังเรื่องนึงมาเนี่ยอยากจะให้มัน drift ได้จะขอเช่าเราก็ได้ได้ได้ให้เช่าคราวนี้พอเกิดการให้เช่าเขาก็จะถามเราว่าเนี่ยรถมันจะต้องมี service เรารับไหมเราก็บอกเอ้ยรับสิเพราะมันคือรถเราเราก็ต้องไปดูแลพอตอนที่อยู่ในกองถ่ายเราก็เริ่มเห็นว่าเขาทำอะไรกันในกองถ่ายคนที่พาเราไปเขาก็ถามเราว่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งเห็นถ้วยถ้วยพี่หนึ่งเต็มบ้านเลยพี่หนึ่งขับรถอะไรเนี่ยบอกอ๋อขับรถ drift เอ้าอย่างนี้ก็ขับได้ดิอย่างที่เขาขับเนี่ยบอกอืมได้ครับผมขับได้หลังจากนั้นประมาณไม่ไม่ไม่กี่เดือนน่ะเดือนสองเดือนน่ะเขาเขาก็มีหนังเขาก็บอกเนี่ยมาลองอยากให้มาลองขับดูถ้าได้เนี่ยก็ก็เอาเลยเราก็ไปลองขับหลังจากนั้นมาก็เลยติด ติดลมมาตลอดเลย
จากสิบแปดปีนั้น
ใช่
จนวันนี้
จนวันนี้
ความรู้สึกวันนั้นมันต่างต่างกันเยอะเมื่อกี้แบบอุ้ยกูเลิก drift แข่งแม่งเลยดีกว่าแล้วมาทำนี้เลยดีกว่า
ไม่เลยนะวันนั้นที่เราเริ่มมามาทำงานแล้วเราได้เงินเนี่ยเรากลับคิดอีกมุมหนึ่งว่าไม่ได้เราจะต้องแข่งต่อไปเพื่อ รักษา skill เราไว้เพราะการแข่งรถกับการถ่ายหนังเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยเหมือนกันมันจะมีเหมือนกันอยู่อย่างเดียวคือการควบคุมจิตใจคือการการการแข่งรถเนี่ยถ้าคนเคยมาแข่ง drift แรกๆเนี่ยจะรู้เลยว่าใจเนี่ยแทบจะระเบิดออกมาจากในหน้าอกเลยถ่ายหนังเหมือนกันความกดดันมันเยอะกล้องวางตรงนี้รถต้องวิ่งเข้ามาสาดมาใกล้ๆกล้องแบบนี้แล้วทุกสิ่งอย่างคือสมัยยุคนั้นเป็นเป็นกล้องฟิล์มมันเอาใหม่ยากมากเพราะฟิล์มมันแพงทุกอย่างต้อง ต้อง take เดียวผ่านซ้อมกล้องแต่ยังไม่กด run อ่าซ้อมซ้อมซ้อมได้ปุ๊บเอาจริงแล้วเสี่ยงกับกล้องตัวหนึ่งหลายล้านเราเสี่ยงกับคน extra ที่เดินอยู่ในกองถ่ายเสี่ยงกับ stunt ที่อยู่ในกองถ่ายที่เราวิ่งมาแล้วเขาต้องกระโดดหลบเอ่ยอะไรเอ่ยคือทุกอย่างมันมี timing ของมันเอาจริงๆเลยมันยากกว่าการขับรถแข่งแล้วรถที่เอามาขับอย่าลืมว่ามันไม่ได้เป็นรถที่สำหรับเอามา drift จริงจังแบบว่ามันไม่ได้เป็นรถแข่งอ่าบางทีมันเป็นรถบ้านกำลังเครื่องไม่พอใส่เต้นลูกนึงมีเบรกมือแล้วให้เราสไลด์แบบทำอะไรที่เป็นแบบคล้ายๆ drift อะแหละอ่าเป็น drift อะแหละแต่มันยากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก skill เราต่อไป เลิกไม่ได้
ทุกวันนี้การทำ stunt เพื่อเอาเงินหรือเอา passion ครับ
เอาจริงๆเลยนะเงินเราต้องการอยู่แล้วทุกสิ่งอย่างมันต้องมาด้วยเงินก่อนสอง
ตอนนี้
passion แน่นอนทำไมอย่างที่สองเนี่ยผมผมมองอย่างที่สองเนี่ยโดดเด่นกว่าการที่ผมทำ stunt มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเวลาผมทำอะไรแล้วแต่เนี่ย ผมจะต้องทำให้ได้มากขึ้นแจ๋วขึ้นอย่างเช่นสมมุติผมขับแรกๆผมมาขับ stunt เนี่ยก็จะเป็นขับสวยงามขับถ่ายโฆษณารถขับสวยงาม drift สวยงามพอหลังๆเฮ้ยมันรู้สึกตันอะแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อะการการเป็น stunt เราเราห้ามเลือกดิเราต้องเอาทุกอย่างแรกๆเราเห็นคนอื่นเขาทำเฮ้ยเขาขับรถคว่ำ โอ้ยแม่งเสี่ยงอ่ะอย่าทำเลยพอมันดริฟจนมันเบื่อเราอยากจะก้าวต่อไปอ่ะผมเห็นปุ๊บเฮ้ยไม่ได้งวดนี้เราผมอยากคว่ำพอเราคว่ำได้ปุ๊บวันนี้เราขึ้นแรมสูงเมตรหกสิบบินไปไกล หกเมตร แจ๋วพุ่มกับตบมือสุดยอดพอมาครั้งต่อไปเราไม่ได้อยากได้แบบนี้ เราอยากได้ไกลกว่านี้เราอยากได้เป็นรถบัสคว่ำอยากได้เป็นรถอะไรที่แม่งทำไม่ได้ที่คนไม่เคยทำเราอยากทำไม่ว่าใครจะด่ายังไงเฮ้ยเราจะทำเสี่ยงตายยังไงเราอยากทำ
แล้วไอ้ความภูมิใจเหล่านี้พี่ คนเคยได้รู้ไหมเวลาดูหนัง
คนไม่เคยรู้แต่คนที่โดนด่าคือเราอ่าเพราะในครอบครัวเราจะด่าเราหมดว่าแบบเฮ้ยทำไมจะต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดนั้นไม่กลัวหรอไม่กลัวตายหรอไม่เจ็บหรอเจ็บไหมเจ็บ ทุกวันนี้กระดูกกระเดี่ยวก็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 เสียหายเยอะ แล้วก็เคยเคยเขาเรียกว่าร้องไห้ใต้น้ำตอนที่ขับรถตกน้ำครั้งแรกตีสี่มืดโคลนรถคว่ำอยู่ใต้น้ำเราออกไม่ได้แต่เรามีแท้งหายใจซึ่งเราก็ยังไม่เคยไม่เคยเรียนเลยด้วยเรียนเดี๋ยวนั้นแล้วลงเดี๋ยวนั้นร้องไห้อยู่ใต้น้ำคือแบบเสียใจว่าแบบว่าเราคงไม่รอดแล้วอะไรแบบนี้เลยแบบเสียใจเลยแต่พอรอดมาได้เราก็แบบโอเคแบบนี้เราไม่ทำแล้วนะมันเสี่ยงเกินไปทั้งเมียทั้งลูกทุกคนพ่อแม่ไม่มีใครชอบแต่ตัวเราอะเราอยาก อยากจะทำให้มันเหนือขึ้นกว่านั้นเหนือขึ้นเพราะอะไรเราต้องการเรียนรู้เรียนรู้เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ที่อยากทำเหมือนเราเขาจะไม่เป็นเหมือนเราเราจะทำอะไรที่ safe safe มากกว่าอุปกรณ์ protect ดีกว่าลูกชายเนี่ยผมให้ลูกชายมาทำต่อลูกชายขับรถคว่ำครั้งแรกผมบอกเลยไม่ต้องกลัวไม่มีคำว่าเจ็บ ทำเลย ขอให้อย่ากลัวห้ามกลัวแค่นั้นเอง
ถ้าให้เลือกระหว่าง ถ่ายหนังกับแข่งพี่หนึ่งจะเลือกอะไรครับต้องตัดอย่างหนึ่งทิ้ง
ถ้าต้องตัดอย่างหนึ่งทิ้งนะถ้าต้องถามตอนนี้นะเอาช่วงเวลานี้นะ
ตอนนี้ ใช่ใช่
ผมเลือกการถ่ายหนังมากกว่าการถ่ายหนังหนึ่งเลย make money มากกว่าสองณวันนี้พอเราก้าวขึ้นมาอยู่ในขั้นสูงผมได้อะดรีนาลีนมากกว่าการแข่งรถมันอะดรีนาลีนมันไม่หลั่งแล้วอะแต่การถ่ายหนังอะอะดรีนาลีนมันหลั่งกว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างที่มีโจทย์ของผู้กำกับให้มาเราตื่นเต้นที่จะทำ
ก็คือมีความสุขกับไอการกระดูกคอเจ็บ ไปแล้ว
มันไม่ได้มีความสุขกับการกระดูกคอเจ็บแต่มันมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วณวันนี้มันกำหนดมาให้เราเดินเส้นทางนี้มันจะมีเชือกหลายเส้นที่ตกลงมาจากฟ้ามันเหมือนเส้นทางที่ให้เราเดินถ้าเรากระตุกเชือกเส้นที่ผิดเราจะผิดไปตลอดทางเลยถ้าเรากระตุกถูกเส้นเราเดินไปเนี่ยโป๊ะ เจอเลยสามปีรวยเลยผมกล้าพูดเลยสามปีคุณมีบ้าน แบบผ่อนหมดคุณมีรถ คุณมีครอบครัว แต่ถ้าคุณมีเงินเก็บสามสิบล้านผมว่าคุณก็เตรียมตัวเข้าคุกอ่ะคุณก็อาจจะไป พนันอะไรอะไปเป็น call center หรือไปเป็นอะไรที่มันเป็นเทาๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้คนเราจะรวยขนาดนั้นมันยากนะ ผมทำมาสิบปีออกมาเปิดเนี่ยที่เนี่ยสิบสองปีผมก็ว่าผมก็แจ๋วพอตัวอ่าแต่ผมก็เหนื่อยอ่ะเทวดาเขาอาจจะให้คุณได้แค่นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปขวนขวายเพิ่มแล้วล่ะคุณจงพอใจในสิ่งที่คุณมี ถ้าคุณไม่ได้ลำบากแต่ถ้าคุณกระตุกผิดเส้นไปในทางที่แย่ๆเลยอ่ะผมก็แนะนำให้คุณรีบมีสติและวิ่งกลับไปทางอื่นรีบถอยมากระตุกใหม่
ไปหาเส้นอื่นซะ
ถูกถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณผิดคุณก็อย่าฝืน เท่านั้นเอง
ครบแล้วครับขอบคุณมาก
ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จบจริงด้วยจบจริง
<laughs>